สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69 อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่ม random ให้ทุกคนนะคะ ในหัวข้อ Healing ฮิวใจนะคะ อ่า ใครกำลังคิดถึงคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ใครกันนะที่คิดถึงคุณมากที่สุดในตอนนี้ เดี๋ยวขอ เช็คพลังงานของคนที่ดึงดูดกับแรนดอมนี้สักนิดหนึ่งหน่อยได้ไหมอะว่า ตอนที่เข้ามาอยู่ในอารมณ์สภาวะความรู้สึกอะไรยังไงแบบไหน เจ็ดไม้เท้าต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ อดทนอดกลั้น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ อืม หกไม้เท้า จนประสบความสำเร็จถึงจะประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งแล้ว คุณก็มีแผนมีงานมี อ่า โปรเจกต์หลายโปรเจกต์หรือหลากหลายอย่างที่อยากจะทำ อยากจะเอาชนะนะคะ อู้ ธาตุไฟขึ้นมาเต็มเลย เมฆสิงห์ธนู อัศวินถือไม้เท้านะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการ ก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของความมั่นคงอย่างมากเลยนะคะ ช่วงที่เข้ามา หกเหรียญ ใจดีใจบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ซื่อตรงจริงใจยุติธรรม อืม The Hierophant จริงๆด้วยนะคะ เป็นคนดีนะคะ คิดดีทำดี หรือบาง เอ่อ บางคนก็อาจจะอยากจะทำตัวเองให้ดีขึ้นมากขึ้นไปยิ่งกว่าเดิม หมายถึงว่าพัฒนาในเรื่องของ เอ่อ ศักยภาพ ภายนอกภายในนะคะ ทั้งความคิดนะคะ ทั้ง บุคลิกภายนอกของตัวเองให้ดีขึ้นอย่างนี้นะคะ อืม อยู่ในช่วงที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ และยังไงอีก เรื่องความรักล่ะเป็นยังไง แปดถ้วยนะคะ ไม่สนใจไม่มองนะคะ ไม่เอาอะไรที่ มันเหนื่อยใจหรือลำบากใจอึดอัดใจให้กับตัวเองอีกแล้ว หนึ่งเหรียญรู้คุณค่าของตัวเองดี รู้แล้วว่า สิ่งไหนนะคะที่สำคัญกับตัวเองและที่ตรงไหนที่ควรอยู่ อืม สามดาบ ชีวิตก็จะเคยผ่านเรื่องราวของความเจ็บปวดมาเยอะแยะมากมาย คุณก็เลยไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักแล้วนะตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะอยากมีอยู่ก็ตามนะคะ เด็กถือไม้ อืม Judgment ตอนนี้นะคะ คนที่เข้ามาอาจจะมีคนที่อยากจะเข้าหานะคะ แอบมองแอบสนใจคุณอยู่นะคะ เด็กถือไม้เนี่ย คุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนคุณอาจจะยังไม่ไม่พร้อมที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่ หรือว่ามันยังไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะดูดูอยู่นะ ในเรื่องของความรัก คุณเน้นเรื่องของงานพัฒนาการชีวิตของตัวเองนะคะ ความมั่นคงนะคะ เพิ่มระดับ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูราศีธาตุสิ โอ้โห ธาตุไฟขึ้นเด่นมากเลยอะ เมษสิงห์ธนูอะ ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ The Hierophant ราศีมิถุนนะคะ อืม Judgment ราศีมังกร อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ พลังงาน สามดาบสำรับนี้ยังดีนะที่ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าคนคนนั้นน่ะที่คิดถึงคุณมากที่สุดอ่ะ เขาเป็นใคร แต่ช่วงนี้คุณก็เสน่ห์แรงนะ มีคนอยากจะเข้าหาคุณอ่ะ มีคนแอบชอบคุณอยู่อ่ะ เป็นเด็กอายุน้อยอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ มันขึ้นในไพ่อ่ะ เขาคนนั้นเป็นใครขอดูลักษณะบุคลิก อ่า สองถ้วย ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะรู้อยู่ก็ได้นะคะ หรือคุณก็แอบมองๆเขาอยู่นั่นแหละ โอ้ เจ็ดถ้วย เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเขาเยอะเหมือนกันนะ มีคนรักคนชอบเยอะ ก้าวไม้เท้า ทำงานเก่งนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดรับใครสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก เขาค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองเหมือนกันนะคะ เหมือนมีคนที่รอคอยอยู่นะคะ เหมือนเขารอใครสักคนอ่ะ อืม สองเหรียญ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ จัดการระบบชีวิตของตัวเองดีนะคะ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วนะคะ ในชีวิตวนเวียนวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณตอนนี้ Temperance นะคะ ราศีธนู เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือนะคะ อาจจะ ทำอาชีพที่ เกี่ยวกับเภสัชได้นะคะ เภสัช ปรุงยาหรือทำอะไรที่ เกี่ยวกับการเยียวยารักษาได้นะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าคนคนนี้เกี่ยวข้องยังไงกับคุณ Page of Cups <laughs> เขาอาจจะเข้าหาคุณแล้วนะคะ อู้ The Emperor ไม่เขาหรือไม่ก็คุณนะคะ ที่ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ที่มั่นคง นะคะ เป็นระดับ เหมือนลูกน้องกับเจ้านายยังไงก็ไม่รู้อะ คือ คือมีความแตกต่างกันนะคะ อายุนะคะ หรือต่างประเทศต่างชาติอย่างนี้ค่ะ อืม มีความแตกต่างห่างไกลกันนะคะ กับคนคนนี้ตั้งชาติตั้งชาติเลย อัศวิน ถือดาบ ชัดเจนจริงใจนะคะ ใจร้อนวู่วามไปบ้าง แต่ก็ ไม่ค่อยจะแสดงออกนะคะ ที่จริงเป็นคนที่ ค่อนข้างจะใจร้อนนะคะ จริงจัง จริงใจนะคะ แต่ว่าการแสดงออกของเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆนะคะ สุขุมนะคะ มีมาดมี เอ่อ <laughs> ท่าทีของเขานะคะ Emperor เนี่ย โอ้ เก้าดาบ คิดถึงคุณจริงๆนั่นแหละ นะคะ เครียด อาจจะหึงหวงคุณหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เนี่ย ไม่ ไม่ใช่คุณก็เขานี่แหละเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากนะคะ มีคนรักคนชอบเยอะนะคะ มีคนเข้าหาเยอะ วนเวียนวนเวียนอยู่ในชีวิต หรืออาจจะทั้งสองก็ได้นะคะ ทั้งสองคนจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ แต่เขาอาจจะห่วงคุณ แต่เขาจะไม่พูดนะคะ คนคนนี้น่ะ โอ้ หกดาบ เป็นคนไกลนะคะ เป็นคนทางไกล หรือไม่ก็คุณกับเขาอาจจะเคยหันหลังให้กันแล้ว นะคะ ใต้สำรับเป็นสีไม้เท้า เหมือนจะเคยมี เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ เคยมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ กับคนคนนี้ บางคนก็อาจจะเป็นคนเก่าได้นะคะ สองเหรียญ Temperance นะ เป็นคนเก่า ที่ อ่า น่าจะยังไม่เคย คบกันหรือชัดเจนนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ที่แบบเป็นคนคุยกันอะ เป็นคนคุยกันเข้ามา เอ่ พูดคุยกันแล้วก็ชอบชอบแต่ มันเหมือนจะมีอุปสรรคปัญหาแน่ในความสัมพันธ์นี้นะคะต้องแยกย้ายต้องเดินทางห่างไกลห่างไกลกันแล้วค่อนข้างที่จะเครียดนะคะอาจจะ มีในเรื่องของความไว้ใจด้วยนะคะไม่ไม่ไว้ใจกันอย่างนี้ระหวาดระแวงกันนะคะ อืมคอยจับผิดมีอีกฝ่ายที่คอยจับผิดกันน่ะ หึงหวงแล้วก็เงียบไม่พูดไม่คุยอย่างนี้นะคะมันมันเป็น ความสัมพันธ์ที่เครียดคนคนนี้แหละกำลังคิดถึงคุณ แต่ยังมีความมั่นคงให้กันอยู่นะคะในใจ แปดเจงเจงนะคะ เดี๋ยวเขา จะดูอะไรอีกล่ะ เดี๋ยวดูราศีเพิ่มเติมนะคะมีธนูมีเมษนะ อืมธนูกับเมษ เดี๋ยวดูว่า ตอนนี้เนี่ยเขามองคุณยังไงอะ ในสายตาของเขาทำไมเขาถึง คิดถึงคุณแต่ทำไมไม่พูดไม่คุย หรืออะไร มองคุณยังไง อ๋อคุณนิ่งใส่เขานี่ นะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะโลกส่วนตัวสูงนะคะ Queen of Wands นะคะ มุ่งมั่นใส่ใจกับเรื่องการทำงานนะคะแล้วก็ ดูแลตัวเองดีมากนะคะ รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ขึ้นเยอะนะคะมีแต่คนเข้าหามีแต่คนมองนะคะ โอ้โหแล้วดูสิ Queen of Wands มีหมีด้วยอ่ะ คนคนนี้แอบสืบแอบส่องแอบตามคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ห่วงคุณ อืม เนี่ยทั้งหึงทั้งห่วงคุณถามว่าทำไมช่วงนี้เขาคิดถึงคุณมากเป็นพิเศษ ฝันเห็นคุณด้วยอ่ะอืมคุณอาจจะ มีแรงดึงดูดสูงมากในช่วงนี้นะคะเพราะว่าเราดูพลังงานคุณเนี่ยมีเดวิลใต้สำรับเมื่อกี้ เนี่ยมีแรงดึงดูดสูงนะคะเสน่ห์แรงนะคะช่วงนี้น่ะ เปล่งประกายนะคะช่วงขาขึ้นนะของเสน่ห์นะคะเมตตามหานิยมเข้า โอ้โห สมบูรณ์ค่ะคุณอุดมสมบูรณ์ มากในสายตาของเขานะคะและเขาก็ ฝันถึงคุณน่ะฝันถึงคุณอื้อหือเจ็บเจ็บหนักเลยสิบดาบ เด็กถือดาบใต้สำรับ อืม คุณนิ่งใส่เขานะคะที่เขามองคุณ แล้วเขาก็เอ่อพิศวาสคลั่งไคล้คุณนั่นแหละค่ะฝันถึงคุณอาจจะฝันแบบ <laughs> เก็บเอาไปฝัน เอ่อ แบบอะไรอย่างเงี้ย สิบแปดบวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ The Star เนี่ยหลงมากเลย สิบเหรียญเนี่ยคุณน่ะอาจจะมี ความมั่นคงแล้วนะคะ ในหน้าที่การงานการเงิน หรือบางคนก็อาจจะ มีการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไปแล้วไหมคะ นะ เขารู้สึกว่าคุณมีความสุข เหมือนมีคนเข้าหาคุณแล้วเขากลัวน่ะ กลัวว่าคุณน่ะจะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นน่ะ สิบดาบเนี่ย มันยังไม่แทงลงมานะคะ แต่เขากลัวว่า จะมีคนมาชอบคุณ เข้าหาคุณแล้วคุณจะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นไปแล้วน่ะ อืม เป็นความ ระหวาดระแวงไม่ไว้ใจยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวดู take action ต่อไปของเขาสิ เขาจะ take action ยังไง เขาจะ take ไหม โอ้ The Tower และอะไรอีก สองไม้เท้า มีความคิดวางแผนวางแผนเอาไว้อยากจะเดินทางมาหา แต่ในตอนนี้ยังไง เหมือนอยากจะประคับประคองอะ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มัน อยู่อย่างนี้ไปก่อนอะ ทรงๆไปก่อนอะ เหมือนดูคุณไปก่อนอะ ว่าคุณอะจะ ยังไงกับเขานะคะ เขากลัวว่า คุณจะ ตัดเขาอะ คนคนนี้มีความกลัวนะคะ ถามว่าเขาจะเช็คยังไง เขาอยากมาหาคุณนะคะเนี่ย อยากเดินทางมาหาคุณเลยนะ แต่ แต่เหมือนยังไม่แน่ใจคุณอะว่าคุณคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขานะคะ The Tower เนี่ย ถ้าหากว่าเขาเข้ามาแล้ว เออ คุณจะไม่ ไม่ได้ชอบเขา ไม่ได้คิดอะไรกับเขาอย่างเงี้ย เขาก็กลัวคุณปฏิเสธเขานะคะ ดูซิว่า เขาจะเทคยังไงอีก อืม หกเหรียญ วนเวียนวนเวียนอยู่นี่แหละค่ะ ในชีวิตคุณนี่แหละ อยากช่วยเหลือคุณนะคะ อู The Empress ราชินีถือถ้วย เออ The Hangman โอ้ย คนคนนี้เนาะ เขาจะเช็คยังไง อาจจะ มีข้อความนะคะ ข้อความมาก่อนนะคะ ข้อความแบบ ข้อความที่ไม่ได้แสดงว่าเป็นเขาอะ อืม ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าเขาจะเทคยังไงทางไหนนะ แต่เทคนะคะ เหมือน เหมือน อ่า ไม่ให้คุณรู้อะ อืม เนียนๆเข้ามาน่ะ ทรงๆเอาไว้นะคะ เขากลัวว่า คุณอะ จะปฏิเสธเขานะคะ ว่ากลัวว่าคุณอะ จะไม่ได้สนใจเขาแล้ว The Tower นี่ เดี๋ยวลองแปล ลองขยายสิ ขยายให้มันชัดเจนสิ แต่มันเราคิดไปนานๆ อุ้ย The Hierophant หรอ ไม่เอา เดี๋ยวเอาใหม่ Tower คืออะไร อืม ใช่ เขากลัวว่าคุณจะหันหลัง <laughs> หันหลังให้เขา ก็คือไม่สนใจเขานะคะ ไม่สนใจเขาน่ะ กลัวไม่ชอบเขาน่ะ สามเหรียญ อืม คิดถึงอดีตไหมอะ The World อืม คุณ จัดเขาไปแล้วอ่ะ หรือไปเป็นอิสระแล้วน่ะ ดูสิ เอ่อ มีบางกรณีนะคะ ที่คุณจะ move on จากเขาไปแล้วจริงๆนะคะ คนคนนี้น่ะ คนที่เขาคิดถึงคุณน่ะ แล้วคุณก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีครอบครัวแล้วนะคะ มี มีบางกรณีที่คุณน่ะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ The Tower นี่ คือเหมือน นั่นแหละ มันติด Tower นี่ก็คือ เขาไม่สามารถเข้าหาคุณได้หรือทำอะไรได้นะคะ เพราะว่า คุณ move on ไปแล้วนะคะ The World คือคุณไปไกลจากเขาแล้วนะคะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่แล้วนะคะ มี มีบางกรณี และส่วนคนที่ยังไม่มี เขาก็ คิดว่าคุณเนี่ย อืม ไม่ได้ชอบเขานะคะ กลัวว่าคุณจะปฏิเสธนะคะ แล้วก็ มันก็เป็น เอ่อ อะไรที่ต้องดูไปก่อนอะ เขาต้องดูคุณไปก่อนนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะ จะยังไงอะ จะเข้ามายังไงอะ <laughs> หาวิธีอยู่เนี่ย เออ ก็ประมาณนี้นะคะ คนที่คิดถึงคุณ เป็นคน คุยเก่า คนเก่าๆในชีวิตนั่นแหละ อาจจะนานแล้วนะคะ คนคนนี้ ที่คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันอะนานแล้วนะคะ บาง อ่า ประมาณสี่ถึง เจ็ดเดือนนะคะ บางคนก็เก้าเดือนไปละ ไม่ได้คุยกับคนคนนี้นะคะ จนคุณ คุณอาจจะลืมเขาไปแล้วก็ได้นะคะ บางคน คุณอาจจะลืมเขาไปแล้ว ไม่ได้สนใจแล้วนะคะ แล้วอยู่ดีๆเขาก็คิดถึงคุณซะงั้นนะคะ เขาอาจจะมาเจอคุณในช่วง มาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ คิดถึงอดีตนะคะ อยากเข้าหา อยากลองจีบคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านะคะ ไม่รู้ว่าคุณกับเขาที่ผ่านมา มันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ก็คือคนนี้แหละค่ะที่คิดถึงคุณนะคะ งั้นแรนดอมนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย